มีใครอยากลุกขึ้นยืนมาบอกว่า ยังเขียนการบ้านไม่ครบแล้วนำมาส่งมีไหม มีแค่นี้ใช่ไหม ถ้าพี่เลี้ยงนับเดี๋ยวถ้าได้ขึ้นมาอีก ต้อง108จบ ท่านคงนึกว่าท่านหลอกผมได้นะ ถ้าผมเป็นคนโดนหลอกง่ายก็คงไม่ใช่พุทธอิสระละ น่าอาย ถ้าเป็นเด็กก็ยังพอว่านี่อายุ ปาเข้าไปปูนนี้แล้วแถมบวชอีกต่างหาก ทำเหมือนเด็ก เสียดายข้าว ต้องใช้คำนี้ เรื่องไม่ใช่ยากเรื่องง่ายๆ นี่ถ้าเป็นเด็กนักเรียนก็ต้องมีโทษ สงสัยจะต้องตกตูดเคี่ยน ไม่อายไขขี้หน้าชาวบ้านเขาบ้างหรือไง เมื่อเช้าเพิ่งจะสอนไปว่า ทำตนเป็นผู้ประพฤติธรรมอันสุจริต พอสอนปุ๊บก็ได้เรื่องปั๊บ นี่แหละมันทำให้ผมไม่อยากมาสอนพวกท่านเนี่ย อยู่ที่สนามหลวงแจกทานสบายใจกว่า พอสอนแล้ว เหมือนกับเข็นเขาขึ้นคก ยากที่จะเปลี่ยนนิสัยสันดานเดิม เหนื่อยเปล่าฟรีไม่ได้ ฝนเข็มฝนทั่งเป็นเข็มยังง่ายกว่า ไม่ได้สำเนียกไม่สำนึก ไม่ระลึกรู้ว่าอะไร รับผิดชอบแค่ไหน เรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ยังทำไม่ได้ บางคน เขียนมาครึ่งหน้าเองอิติปิโสพาหุง ก็ยังส่งมาได้ แล้วก็ไม่ได้แปลด้วย แย่ พระพี่เลี้ยง พาพวกนี้ไปทำโยธา หาวิธีเอากระป๋อง ตักส้วมไปรดน้ำต้นไม้ ไป เก็บกวาดทำความสะอาดให้หมด ฝึกจิตไม่ได้ก็ฝึกกายก็แล้วกันถ้างั้น เมื่อเช้าผมว่าจะลงมา ฉันข้าวเสร็จนั่งเขียนหนังสือบ้านหมุนก็เลยไม่ได้ลงมา ก็เข้าใจว่าน่าจะเขียนได้จบ ไอ้ที่ส่งไปครั้งแรกก็ยังไม่เรียบร้อย พวกชาวบ้านที่มาบวชเนกขัมมะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะนี่คือลูกชาวบ้านแค่มาโกนหัวห่มเหลือง ความเป็นพระเป็นสมณะก็ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบ โดยธรรมชาติ ภิกษุผู้ศึกษา ก็ไม่ต่างอะไรกับลูกชาวบ้าน ผัวชาวบ้าน ที่เข้ามา ศีลก็ยังไม่ได้ครบ ก็อย่างที่ถามเมื่อคืนเมื่อเช้า อยู่กันมาถึงวันนี้นี่ รู้ยังว่าได้ศีลกันมากี่ข้อ หมดข้าวสารไปหลายกระสอบ ปัญหาของ คนบวช ในสายตาชาวบ้านก็มองว่าคือผู้วิเศษ แต่โดยความเป็นจริงแล้วก็อย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็นนี่แหละ ก็คือนี่แบบนี้ นี่คือของจริง ของจริงที่ไม่ใช่มองผ่านเลนโลกสวย แต่เป็นของจริงที่มองผ่าน ลูกตาแห่งความเป็นจริงตาเนื้อ ตาปัญญาแยกแยะถูกผิดดีชั่วชัดเจน แต่ของจริงผ่านเลนโลกสวยก็ต้องมองว่าคนบวชโกนหัวห่มเหลืองต้องเป็นผู้วิเศษทั้งหมด ข้อเท็จจริงแล้วมันไม่ใช่ แม้กระทั่ง พฤติกรรมในการทำการบ้านก็อย่างที่เห็นมั่วๆส่งมาให้ เพราะอย่างนี้แหละจึง พุทธอิสระจึงลาออกจากเจ้าคณะปกครอง เพราะ ไปคุมสนามสอบ มันทุจริตกันในสนาม กรรมการก็ทำเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ พอเราไปว่าก็อ้างว่า เดี๋ยวเขาก็สอบตก สอบตกแล้วเดี๋ยวมันก็อยู่ไม่ได้ ปล่อยให้มัน เขียนข้อสอบไป สอบได้แล้วมันจะได้อยู่เฝ้าวัด สรุปแล้ว วิธีคิดของนักบวชยุคนี้ ผู้บริหารนักบวชยุคนี้ก็คือต้องการคนเฝ้าวัด แต่ไม่ได้ต้องการพระสืบทอดพระธรรมวินัย เพราะถ้าต้องการพระสืบทอดพระธรรมวินัย มันต้องเอาคนที่ซื่อตรงทุจริตเข้ามาไม่ได้ ต้องเอาคนที่รู้จักรับผิดชอบ ชัดเจน ดีชั่วแยกแยะได้ อันทุจริตลอกข้อสอบกันต่อหน้ากรรมการ กรรมการก็ทำไม่รู้ไม่ชี้ พอเราไปว่าเขาก็อ้างว่า เดี๋ยวมันสอบไม่ได้มันก็สึก สึกแล้วก็วัดจะล้าง ให้มันสอบผ่านไป เดี๋ยวมันจะได้กลับ มันจะได้อยู่ต่อเพื่อจะเฝ้าวัด รักษาพระธรรมวินัย มันจะรักษาได้ยังไงก็ในขณะที่มันสอบมันยังชั่วเลย แล้วมัน กลับไปอยู่วัดมันก็ชั่วหนักกว่าเก่าอีก นี่แหละคือสิ่งที่น่ารังเกียจ เบื่อ เบื่อกับไอ้วิธีคิดโลกที่มองผ่านเลนส์ที่มันทุจริตคอร์รัปชัน แหกตาหลอกลวง โกหกเป็นอาชีพ เหมือนกับที่เมื่อวานเมื่อเช้าพูดให้ฟัง ปลงอาบัติกันจัง แต่สตังค์ก็พกเต็มกระเป๋า แล้วมันจะปลงกันได้ยังไง อาบัตินิสกิยปาจิตตีจะปลงได้สำเร็จก็ตอนเมื่อต้องสละ แล้วมันยังไม่สละแล้วมันจะปลงอะไรออก ก็โกหกไป หลอกกันไป เมื่อเช้าก็พูดให้ฟังแล้วว่าสุจริตทำอันสุจริตต้องซื่อตรง สิ่งที่ได้ก็คืออย่างที่เห็นมันแสดงสะท้อนภาพให้เห็นว่าลูกชาวบ้านเข้ามาบวชยังไม่ทิ้งสันดานเดิม ยังมีพฤติกรรมเดิมๆ คนพวกนี้ ดีว่ายังบวชอยู่ โชคดีอยู่หน่อยที่ยังกล้ารับความจริง ก็ถือว่าเป็นลูกผู้ชาย หรือจะรับด้วยความ จำนนต่อหลักฐานหรือยังไงก็แล้วแต่เถอะ แต่รวมสรุปแล้วก็คือลูกชาวบ้านโกนหัวห่มเหลืองเฉยๆ ยังไม่ได้มีความเป็นสมณะ คือผู้สงบ ยังไม่ได้มีความเป็นนักบวชคือผู้ละวางปล่อยเว้น เป็นได้แค่เพียงภิกษุคือผู้ขอ ภิกษุก็ยังไม่ครบ เพราะถ้าภิกษุเต็มขั้นจะต้องเป็นผู้เห็นภัยในวัฏฏะและตั้งตัวอยู่ในความไม่ประมาท แต่นี่ได้แค่ผู้ขอ ผู้ขอที่มีศักดิ์ศรี ที่ผู้ให้ต้องยกมือไหว้เพราะเข้าใจผิดว่า ท่านผู้นี้คือผู้วิเศษ ทั้งที่ไม่มีอะไรเลย บอกแล้วว่าพุทธอิสระ รังเกียจแห่งความผิดพลาด เมื่อใดที่มีความผิดพลาด ต้องแก้ไข อย่าปล่อยให้คาราคาซังเป็นดินพอกหางหมู ไม่งั้นมันจะกลายเป็น มะเร็งร้าย และถ้าพวกนี้อยู่ต่อไปก็จะกลายเป็น ตัวทำปัญหาให้กับพระธรรมวินัย เรื่องวิถีแห่งการฝึกจิต ถ้ายัง ทุจริตโกหกคดโกง ไม่รับผิดชอบ จิตมันเป็นนายกายเป็นเบ่า ท่านตัวนายกลายเป็นคนทุจริตไม่รับผิดชอบ อย่ามาถามว่าเบ่ามันจะดี เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าสอนมโนบุพพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนพยาการทั้งหลายมีใจเป็นนายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าถ้าใจมันเลวซะแล้วมันจะเอากายที่ไหนมาดี ใจมันไม่ซื่อตรงใจไม่รับผิดชอบใจมักง่าย จะเอากายอะไรมาดี นี่ขนาดยังตรวจไม่หมดนะยังอยู่อีกตั้งเกินครึ่ง ชาวบ้านเห็นแล้วก็ต้องรู้จักคิด คิดแล้วก็ไม่ได้เพ่งโทษแต่คิดเพื่อทำความเข้าใจในธรรมชาติ ของคน จะได้รู้ถึงธรรมชาติแท้จริงของผู้เข้ามาบวช ถ้างั้นจะได้ไปหักล้างความคิดเดิมๆว่าผู้บวชต้องคือผู้วิเศษมันไม่ใช่ ผู้บวชก็คือลูกหรือผัวชาวบ้านเข้ามาบวช แต่พยายามจะทำตัวเป็นผู้วิเศษในขณะที่พยายามมันก็ย่อมมี สิ่งที่ท่านทั้งหลายได้เห็น หรืออาจจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำ หรือน้อยกว่านี้ก็สุดแท้แต่สำนึกของแต่ละคน เป็นสมบัติของปัจเจกชน ปัจเจกชนที่มีสำนึกกับไร้สำนึก ทำความเข้าใจแล้วจะได้ไม่เพ่งโทษ แต่พอเข้าใจแล้วก็จะได้รู้ว่าเอาละเราจะวางใจอย่างไรกับการได้มองสมณะมองพระ คือวางใจให้เป็นกลาง เป็นกลางในฐานะที่เรา ให้โอกาส เป็นกลางในทำความเข้าใจว่าอ๋อท่านเป็นผู้กำลังฝึกปรือ ท่านเป็นผู้ศึกษา เป็นธรรมดา ของสันดานเดิมที่แสดงย่อมแสดงออกมา เราเป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ที่ต้องกำราบสันดานเดิม ชำระล้างสันดานเดิมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขพฤติกรรมและสันดานเดิม ให้คงไว้แต่ สันดานของสักยะวงศ์ ซึ่งก็ต้องใช้เวลา อาจจะต้องหมดข้าวเป็นรถ หมดหมูเป็นเล้า หมดผักเป็นไร่ แต่ไม่รู้ว่าจะได้สันดานสักยะกลับมาสักเท่าไหร่ ก็หวังใจว่า ถ้าครูบาอาจารย์มีขันติธรรมความอดทนที่จะอบรมสั่งสอนพอควรผู้เรียนผู้ศึกษา มีความเพียรพยายามรักดีอยากจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและแก้ไขนิสัยตนเองอย่างจริงใจ และจริงจัง เราก็อาจจะย่อม ประสบความสำเร็จหรือได้เห็นภาพพระที่งดงามในอนาคตได้ นี่คือของจริงที่มีอยู่ในโลกแห่งพระธรรมวินัยของจริงที่มีอยู่ในโลกของพระพุทธศาสนา เพราะ ถ้าไม่มีคนเหล่านี้ท่านเหล่านี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็จะไม่มีอาบัติคือจะไม่กำหนดอาบัติไม่กำหนดวินัย อดีตเขามีมากกว่านี้อีก ในสมัยอดีตมีเยอะกว่านี้อีก ทำหนักยิ่งกว่านี้อีก ยังนึกถึงหัวอกของพระพุทธเจ้าในขณะที่พระองค์ทรงนั่งอยู่ท่ามกลาง สารพัด คน ร้อยพ่อพันแม่ มีทั้งกลุ่ม ชาวประมงกลุ่มจัณฑาลกลุ่มกษัตริย์กลุ่มแพทย์กลุ่มสูตร กลุ่มคนชั้นต่ำชั้นปานกลางชั้นสูงซึ่งไม่เข้าร่วมกันได้คือเข้าอยู่ร่วมกันไม่ได้แต่ต้องมานั่งร่วมกัน มันจะวุ่นวายมากขนาดไหน เนี่ยพระองค์เป็นสุดยอดของผู้ฝึก เป็นสัพพุริมธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษ ที่สมควรฝึกแล้วก็ยิ่งกว่า ฝึกได้มากยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดามารพรหมและสรรพสัตว์ ไม่รู้สมัยก่อนพระองค์มีใช้ให้ไปตักส้วมอย่างนี้หรือเปล่า คงไม่มีส้วมให้ตักนะ แต่ก็คงจะต้องมีบทลงโทษ สืบค้นดูตามพระสูตร พระองค์ทรงไม่เคยปล่อยให้ความผิดพลาดลอยนวลไปได้ แม้เล็กน้อยก็เรียกมาชำระทันที ไม่ยอมให้คลาคสัง แต่สมัยนี้รู้สึกความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ แต่ความถูกต้องเป็นเรื่องผิดปกติ ในสังฆมณฑลประเทศไทย ใครที่ทำความผิดพลาดนี่ถือว่าพวกเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าทำความถูกต้องนี่คนละพวกกับกู นี่แหละคือสังฆมณฑลข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้ หัวหน้าสังฆมณฑลเวลานี้ถึงได้ต้องคดี เพราะเห็นความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ เป็นพวกเดียวกัน พระด้วยกันก็อย่าไปมองเป็นเรื่องเพ่งโทษ เป็นเรื่องขำๆ อ้าว มึงโดนอีกแล้วเลยไอ้ย้อย กูบอกแล้ว มึงไม่เชื่อกู เห็นไหมล่ะ แล้วก็โดนจริงๆ <laughs> มองให้มันขำๆซะ หลวงพี่ที่ไปตักขี้ก็อย่าไปเครียด มองให้เป็นเรื่องตลก นึกว่านี่คือบ่อทองคำ เราเป็นพระสัง กำลังลงไปชุบตัว ถอดรูปเงาะ เดี๋ยวพอขึ้นมานางอะไรวะ นางรจนาจะเอาพวงหลีดไปโยนให้ <laughs> ไม่ใช่พวงมาลัย พวงหลีด ลองให้เป็นเรื่องขำๆ โอ้เนี่ยให้บุญกับต้นไม้เราอาศัยร่มเงาเขาก็ให้อาหารเขาหน่อย แล้วก็เข้าใจรถด้วยนะรถใกล้ๆกดเพื่อน <laughs> เดี๋ยวคืนนี้นอนดมกันทั้งคืนแล้ว พยายามใกล้กดเพื่อนเขาไว้อย่าออกไปไกลมันหนัก เฮ้ยอย่าไปรถใกล้ของกูที่ <laughs> ตะโกนบอกกัน มึงก็ต้องเข้าใจกูมั่งทีกูหิ้วหนัก ของเราทั้งนั้นน่ะนะไม่ใช่ของคนอื่นเลย อาหารอร่อยอร่อยกินไปเมื่อเช้า เมื่อวาน เลือกดูอันไหนกดอาจารย์กรรม มันทำกูไปเยอะ <laughs> อ๋อแต่ที่ยกนั่นอาจารย์กรรมทั้งหมดนี่หว่านะ <laughs> ว่าเอ๊ะทำไม